วันนี้จะมารีวิวที่ตั้ง ไอแพด กันค่ะ สามารถตั้งมือถือได้ด้วยนะเวลาใช้ก็ เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย สามารถปรับระดับได้ตามต้องการนะ จะปรับตามยังไงก็ได้นะคะ ตรงฐานนะคะจะมีซิลิโคน กันลื่นเนาะ แล้วก็มีซิลิโคนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงฐานนะคะ เพื่อให้แพดไม่ลื่นแล้วก็ไม่เป็นรอยเนาะ เวลาใช้ก็แค่วาง ไอแพด ลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ จะวางแนวนอน แนวตั้งได้หมดเลย ก็ปรับระดับได้ว่าอยากจะเงยอยากจะอะไรเนาะ เหมือนคอมพิวเตอร์เลยทุกคน แล้วใครที่มี คีย์บอร์ดเนี่ยจะเหมือนคอมพิวเตอร์เลยทุกคน ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวแชร์พิกัดเอาไว้ให้นะคะ